สวัสดีแฟนๆ YouTube ยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง อ่าสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้นะครับทางฟาร์มเฮากะสิเชิญพี่เชิญน้องมาเบิ่งนะครับ การเตรียมธนาคาร อ่ากระชังน้ำหอยเชอรี่สีทอง ซึ่งมื้อนี้เป็นบ่อใหม่บ่อที่สองครับบ่อแรกซึ่ง มีกระชังหลายๆนั่นก็ รู้สึกว่ากระชังที่เต็มบ่อแล้วนะครับ อันนี้คือสภาพนะครับสภาพอ่ากระชังที่เฮา อ่าเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นกระชังที่ลงทุนหน่อยนะครับใส่หลักไม้ไผ่ อ่าสี่หลักนะครับ อ่าสี่หลักคันเราจะเฮ็ดเป็น กระชังลอยน้ำ อ่านี่ก็ลงทุนสูงไม้ไผ่สี่หลักนี่ก็ลงทุนแค่สี่สิบบาทนะครับ ถ้าใส่ อ่าท่อ พี วี ซี เฮ็ดเป็นกระชังลอยก็จะตกกระชังละประมาณพันกว่าบาท อ่าซึ่งขนาดของกระชังนะครับขนาดของกระชังนี่ เป็นขนาดสามคูณสี่เมตรนะครับ ซึ่งที่สามารถบรรจุลูกหอยได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ตัวนะครับ สำหรับมื้อนี้ทางฟาร์มเฮากา อาจได้นำลูกหอยนะครับลูกหอยที่อนุบาลแล้วนะครับมาปล่อย ในกระชังนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับการเตรียมกระชังนี่ ทางฟาร์มเฮาสิใส่จอกหูหนูไปล่วงหน้าประมาณ หนึ่งสัปดาห์ก่อนสินำลูกหอยมาปล่อย เอาง่ายๆแล้วก็คือเตรียมบ้านเตรียมอาหารให้เขาก่อนนะครับ จากนั้นก็นำค่อยนำเอาลูกหอยเชอรี่สีทองมาลงมาปล่อยเลี้ยงไว้ แล้วค่อยใส่จำพวกพืชน้ำนะที่ใส่ลงไปใน อ่า กระชังน้ำหรือ ธนาคารหอยเชอรี่สีทองเฮานี่นะครับ ในบ่อนี้ก็มีอยู่สองกระชังนะครับสองกระชังนี่เป็นกระชังที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกระชังที่สองนะครับ ซึ่งเฮาได้เตรียมกระชังเอาไว้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ เตรียมบ้านของมันก็คือใส่ จอกหูหนูซึ่งที่เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งบ้านพักอาศัยไปด้วยนะครับ อ่าอันนี้เขาเป็นเตรียมในบ่อนี้นะครับเป็นบ่อไม้นะครับ มาเตรียมเอาไว้สองกระชัง อ่า ส่วนบ่อเก่าอยู่ทางที่ พี่น้องได้เบิ่งใน YouTube ต่างๆ ที่ได้ออกไปแล้วนะครับมื้อนี้ก็จะพาไปเบิ่งอีกสองกระชังครับผม อ้าววันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง อ่ากระชัง อาน้ำหรือธนาคารน้ำเอาเอาไว้สำหรับฝากลูกหอยเชอรี่สีทองเฮาเป็นกระชังที่สามนะครับ ซึ่งทางฟาร์มเฮาก็เตรียมเอาไว้คือกันนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยหลักเสียบลงไปในน้ำนะครับหรือปักลงไปในน้ำสี่หลักนะครับ ยึดกระชังไว้สี่ด้าน อ่าภายใน อ่ากระชังนะครับภายในกระชังก็ใส่จอกหูหนูคือกันนะครับอันนี้เป็นกระชังที่สามครับ ส่วนด้านหน้านี่นะครับอันนี้เป็นกระชังที่สี่ซึ่งยังไม่มีลูกหอยนะครับในกระชังนี่เป็นกระชังเป่าอยู่นะครับ ซึ่งทางฟาร์มเขาได้เตรียมเอาไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์โดยใส่ จอกหูหนูคือกันนะครับเพื่อพี่เป็น ที่อยู่อาศัย เอาลูกหอยเวลานำออกมาปล่อยนะครับ ซึ่งพี่น้องของเฮานะครับ ที่ อ่าที่นำลูกหอยมาปล่อยนะครับก็ต้องมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า อย่างหน่อย อ่าประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อให้ จอกหูหนูของเฮานะครับ ฟื้นตัวสะกอนหรือขยายรากสะกอนนะครับ เพราะว่ามันจะใส่เป็นอาหาร อ่าของลูกหอยของเฮาได้พร้อม และก็เป็นที่อยู่อาศัยได้นำนะครับ อ่าต่อไปก็สินำเอาลูกหอยมาปล่อยให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม อ่ะวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงกระชังนะครับ ช่างที่เราเตรียมไว้นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับทางนี้จะต้องการลด กระชังลงจากด้านหนึ่งก่อนครับเพื่อสะดวกในการปล่อยลูกหอย อ่า ซึ่งกระชังน้ำหรือธนาคารน้ำแห่งนี้นะครับสามารถที่จะบรรจุลูกหอยได้นะครับ ลูกหอยได้ประมาณกระชังละ สองพันห้าร้อย ตัวถึงสามร้อยตัว อันนี้คือลูกหอยนะครับลูกหอยที่เขาสีน้ำมาลงไปปล่อยนะครับ เขาก็เทลงไปเลยครับค่อยๆเทลงไปนะครับ เทลงไปแบบนะครับ เดี๋ยวลูกหอยของเขาก็จะค่อย อ่าไต่ไปจับ อ่าน้ำจอกหูหนูนะครับ พี่น้องเห็นลูกหอยนะครับอันนี้จะเป็นสีเขียวแดงนะครับ ซึ่งภายในกระชังมุ้งจึงห่ออนุบาลไว้นะครับ อาการระบายน้ำหรืออัตราหอยมันอยู่ในหันมันหนาแน่นเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้ลูกหอยเขียวน้ำแดงนะครับกับบ่เป็นหยังครับอยู่โดนๆไปบ่เกิน หนึ่งเดือนนะครับลูกหอยพวกนี้ก็สิ สีเขียวพวกนี้ก็สิหลุดออกนะครับเป็นสีทองนะครับ อันนี้คือกระชังที่หนึ่งนะครับที่เขาปล่อย ลูกหอยลงไปนะครับ ซึ่งลูกหอยพวกนี้นะครับ อ่าหลังจาก ปล่อยเลี้ยงลงไปแล้วนะครับ อ่าบ่เกินสองเดือนนะครับเขาก็จะเป็นไส้เหรียญ อ่า สองบาทแด่เหรียญห้าบาทแด่ เหรียญสิบบาทแด่เขาก็ค่อยคัดแยกออกน้ำหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นการปล่อยกระชังที่หนึ่งนะครับ ส่วนทั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นกระชังที่สองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะ ทำการปล่อยให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไป อุปกรณ์ที่ใส่ในการเลี้ยงหอยนะครับ อ่าแต่ออกยูทูบมาได้เว่าจักเทือนะครับก็คือเหือน้อยลำเดียวนี่นะครับ อ่าใส่ในการพายเหือ เพราะว่าเสียให้อาหารหอย อ่าเก็บหอยนะครับ ซึ่งจะเป็นการประหยัดนะครับ ถ้าที่เขาจะเฮ็ดสะพานอ้อม อ่าบริเวณ อ่าในบ่อป่าเขามันก็สิ้นงบประมาณเยอะนะครับ เฮ็ดสะพานข้ามไป เบิ่งกระชังนั่นเบิ่งกระชังนี่นะครับ ซึ่งก็โอ้ลงทุนสูงนะครับ อ่าบ่น้อยกว่า สามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทนะครับ ส่วนเฮือลำนี้ก็สี่พันบาทนะครับ สำหรับแนะนำให้ผู้ที่ที่เลี้ยงหอยในบ่อป่านะครับ อ่าหาซื้อเฮือน้อยๆลำเดียวนะครับ อันนี้ใส่มาหลายปีแล้วครับคุ้มค่าแล้วนะครับ ต่อไปก็จะพาพี่พน้องไป เบิ่งกระชังที่สองที่เฮาสิ ทำการปล่อยลูกหอยลงไปอีก สองพันห้าร้อย ตัวนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะปล่อยอยู่ประมาณสี่กระชังนะครับรวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ตัว นะครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตย้ายเหือไปใกล้ๆกระชังก่อนครับ เพราะว่าเหือนี่เป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับที่จะใช้ ในการเลี้ยง หรือการปล่อยหอยนะครับผม เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับที่พี่ที่น้องมองแล้วเห็นในขณะนี้เป็นกระชังที่สองนะครับ ที่เฮาจะต้องนำเอาลูกหอยที่เฮาหลังจากเฮาอนุบาลไว้แล้วนะครับลงมาปล่อยเลี้ยงอีก อ่าอีก สองพันห้าร้อย ตัวสองกระชังนี่ก็เป็น อ่า ห้าพัน ตัวนะครับซึ่งทางฟาร์มเฮาก็สิ อ่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซึ่งพี่น้องเบิ่งนะครับในกระชังตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นจอกหูหนูนะครับซึ่งไม่มีลูกหอยสักตัวครับตัวนี้ครับ เขาเตรียมการเอาไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวที่เทลูกหอยให้พี่น้องเบิ่งต่อไป นี่ นี่ก็เป็นลูกหอยนะครับ ที่เฮาอนุบาลไว้นะครับ อ่าเป็นลูกหอยที่เฮาอนุบาลไว้ อ่าพี่น้องเบิ่งนะครับนี่คือลูกหอย อ่าที่มองๆอยู่นี่ก็บ่ต่ำกว่า สามพัน ตัวนะครับ ซึ่งเขาก็จะแนะนำการปล่อย หลังจากนั้นค่อยยก หูกระชังขึ้นนะครับแล้วนี้เขาลดลงอยู่นะครับ เป็นกระชังขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับ เอาละสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องที่ให้เกียรติติดตาม รับชมเป็นอย่างดี ซึ่งทางฟาร์มเฮามื้อนี้ตั้งใจที่จะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมการ อ่ากระชังน้ำหรือ ธนาคาร น้ำสำหรับ เอาไว้เลี้ยงลูกหอยเชอรี่สีทองหลังจากที่เฮาอนุบาลไว้แล้ว ตลอดจนการ ติดตั้ง ธนาคารน้ำหรือธนาคารหอยเชอรี่สีทอง อ่าโดยใส่เสาไม้ไผ่นะครับ ซึ่งจะเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ อ่า กลัว ที่เฮาที่ใส่เป็นกระชังลอยน้ำ อันนี้ครับฝากพี่ฝากน้องเฮาผู้ใดอยากเฮ็ดนะครับ เป็นการกระชังแบบประหยัดต้นทุน ซึ่งบ่ว่าอย่างทุกมือในการเกษตรนะครับ เราก็ต้องเลือก อ่า การลงทุนที่ลงทุนหน่อยไว้ก่อนนะครับ เอาละสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องอีกเทื่อนึง ได้ก็ตามสร้างนะครับขั้นถูกอกถูกใจ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำเด้อครับผมสวัสดีครับผม